ผู้หญิงคนนี้จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าผม ผมรู้สึกถูกชะตากับเธอตั้งแต่แรกพบ แต่ทว่าเธอ เป็นหุ่นยนต์ครับ
ฉันคือ Cyborg โมเดล 103 กระดูกของฉันทำจากเคซีนมัลติอลลอยจากดาวพฤหัส
และแล้วการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอันสุดแสนพิสดารของผมและเธอ ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
อืม
ผมไม่รู้ว่าเธอมาจากไหน และเธอมาที่นี่เพื่ออะไร บางสิ่งที่ผ่านเข้ามาในหัวใจผมกำลังทำให้ตัวผมเปลี่ยนไป ไม่ผิดแน่ๆผมคิดว่าผมรักเธอเข้าแล้วล่ะครับ ฉันไม่ชอบเลยจริงๆอะที่เป็นแค่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ ฉันเกลียดเธอ ต่อไปอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
คนบ้า จริงๆแล้วที่มาจากโลกอนาคต
น้ำตาของเธอ รอยยิ้มของเธอ ความกล้าหาญของเธอ ทั้งหมดคือความรัก หรือเป็นแค่สิ่งที่ถูกโปรแกรมเอาไว้
Distance that doesn't reach. I keep running hard.